เกิดพระนี่เป็นเพียงพระพระเอกเก่า
ภาพบรรยากาศ งานบุญประเพณีพี่น้องเอ้ย
เกิดพระนี่เมื่อเป็นเจ้า
บุญพระเวท
เพียงจอมพ้นภาพละมุ
ตอนนี้กำลังขั้น
ราช
อัญเชิญทางพระเวท
ไปฝากผู้แสน คอย กับผ่านแถว
ยังก็
พระนี่เมื่อ
โอ้บ่ได้เตรียมแล้ว
ขึ้นเมื่อชม
บ่ไหนก็ได้ดอก
หกพันนางงมนา
แม่ครับผมบ่ได้เตรียมไว้บ่ทันดอก
เชิญพระนี่เมื่อเป็นเจ้ายาสีปี
ครับบ่บ่ทันดอก
ทั่ว สองกษัตริย์ บ่พละ มันปะไว้ไว้ มันตอม เมื่อนมนมองดอกฟ้าเอ้ย เชิญพระนี่ขึ้นเมือง หาพุทธดีแม่แก้วกับกลุ่มฟานแก้วพญาพระปิตา เชิญ พระนี่ เมื่อเวียง เลี้ยงพระรากาลูกน้อยอ่อน เชิญทนเท้าเมียตุ่มนอไปพ้น เชิญพระนี่ขึ้นเมื่อห้องวิชัยหนปราสาท เชิญ ทางจิระวิมันต้องไหวตั้งเมืองมีสุนเป่า ทาง
เพิ่นได้ตาแห่ไปแล้วครับเพิ่นเทียนเลยแหละมันสิเสียเวลาเด้ มันสิ ยามมื้อมื้ออื่นมันสิบ่แล้ว สิบสามกันบ่แล้วเด้ถ้าเทียบบ่เป็นคืออ่านนี่บ่เปลี่ยนบ่แล้วเด้ ถ้าเพิ่นเทียบบ่เป็นนี่
เออบัดนี้ ได้เวลา
ถ้าเขาเทศ
ได้เวลา เชิญ พระเวทของเมือง เออ เอาเอามันเบาพอได้เนาะมันเบาพอเป็น
อืม
ครับเออ กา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 เออ พร้อม
บุกป่าไม้กิน กินบากไม้ตามเขาจนใกล้หอบกับเบิ้งเสีย กินหัวมันและบากไม้
ได้ก็พอ
เพื่อจนตัวใจ
ฮะ รถแห่นักดนตรีท่านมาเลย นักดนตรีเขาเพิ่นมาเลย
เขาตัวว่าจังได
เอาอันนี้เขามาก่อนตัว เขากำลังมาแล้วมันคน บ่ได้มา แห่อยู่ครับอันบ่ไกลแต่ว่าเขานักดนตรีท่านมามาตาคนขับรถ เขาขี่รถตู้มาเถอะ
ปิดพลาดไปแล้ว
ครับ
แล้วบัดนี้
บ้านมา เออเอาเงินเอาล่ามากก็ต้องที่ค่าน้ำมันของมันเด้อก็หาค่าน้ำมันของมันได้กันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นรถเป็นล่าตั้งมาเพราะนี่
สร้างมาวัวคุ้ย และไก่ขาทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมให้พระองค์หมดแล้ว ว่าแต่พระองค์รับขัน อันเติมนี้ บัดนี้ต่อไปขอพระองค์ทรงรับเครื่อง ขันอันเติมนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เอาพี่มาตอนนี้ก็ พิธีก็เสร็จแล้วครับพี่น้องรับพรแล้วก็จะ นำกระบวนแห่ อ่าเขามหาราชวังเป็นตัวพระเวท
จันโทปะระโส ยะถามันโทติระโส ยะถา
วิวัจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสัพพะ
พราหมณ์ก็มีหนวดก็เครียดป่ะเนี่ยเอา พราหมณ์เพิ่นโกน พราหมณ์โกนหนวด พราหมณ์สมัยใหม่จะไปคิดยากหลาย อืมสมัยนี้มันมันสมัยปีพศหนึ่งเด้ มันสม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุ
เอา เอาเด้อผ้าผ้าเบียดยาวเด้โอ้ย ผ้าเบียดบางยาวมีคนจับบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ประสาทมาใส่เอาโอ้ยญาติจะบ่มี
เบิดบ้านอยู่แล้วมันมีทำนี้เนาะ ของขลังเนี่ยเนี่ยสี่สิบสามสิบสี่สิบปีแล้วเนี่ย
นั่นแหละมีแต่ขังไว้ เร็วๆเลยแม่เอ้ย ทำงานเลยแม่
เอาต่อกันไปครับต่อกันไปไปนี่ มีมนต์ทั้งพุ่นนะหลวงพ่อไอ้ที่พุ่น
คันถึงแนวนึงก็ไม่แห้ง เว้ยน่ะไม่สั่นตัว
ย่างไปอีกย่างไปอีกไปนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอานั่นอยุเดี๋ยวยืนท่าก่อน ฮะบ่ท่าไปเอาของอยู่ แม่บัดที่ท่านยางอยู่ ภาพไม่ได้ละภาพอ่ะ
คนข้างคนข้างหลุด
ภาพสมัยใหม่กำลังกลหนวดออกครับมันธรรมดาละมันปี ภาพก็เครียดจังวะ ภาพเครียด
เสีย
เครียดว่าหนวดรุดพะนะโอ้ยกูละนายได้ภาพนี่เลย ฝนที่ตกบ่ร้อนวะ โอ้ย ภาพเครียดว่าหนวดบ่มีพะนะโอ้ยกูมานายได้อดอก
มันนี้จังได
เอาไปกันนะค่อยๆไปบ้าเนี่ย แง่กับแง่ข้างเดียวแล้วมันไม่ได้ตั้ง เปิดจะคักรถดำนี่แห้งรถ
มันสิแตกมันสิขาดอีกละ
บอลมาขาดหัวก็เฮ็ดไหม อันนี้คือประเพณีพี่น้องไทยอีสานครับผม แห่บุญพระเวทครับพี่น้องตอนนี้
ดึงไปเลย ดึงไปเลย
ไปอยู่ฟังเดียวกันแม่งย้ายรถไอ้รถมันหันข้าง มุดกลับไปฟังเพิ่นแม่ง